วันนี้เป็นไงครับ เป็นไงวันเนี้ย <laughs> หน้านิ่งหน้านิ่งเอ้ยรูปหล่อของมามีเป็นไง อยากจะกระโดดเหรอ แผลใกล้หายแล้วซ่า ผ่านมากี่วันแล้วฮะโมบี้ผ่านมากี่วันแล้วเนี่ย โอเค อยากโดดอ่ะมามีจะคอยดู อยากโดดโดด ดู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  มามา มาทำไม ฮะ อยู่มาทำไม มาหาของกินน่ะลูก ไม่มีให้กินแล้วมาคุยขยะไม่ได้นะ มาคุยขยะละโมเบ้ เฮ้ยเก่งจริงๆ เฮ้ย จานเจินแตกหมด หืม ข้ามาทำไรโมเบ้เคยตัวเนี่ย มามีเอาลงแล้ว ไม่อยากให้อยู่นาน โมบี้ อ่ะเดินกลับ <laughs> ทำอะไร อยากรู้จริงๆโมบี้ทำอะไรลูก ขึ้นมาทำไม ออกไปทางหน้าต่างเหรอ ไม่เอาละเดี๋ยวไปโดนต้นตะบองเพชร มามีอุ้มลงแล้ว โมบี้ อ่ะ ที่มันก็ไม่ใช่เยอะแยะนั่นน่ะโอ้ยเอามาลงลงลง มาอีกแล้วโมบี้มาอีกแล้ว เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้ ไม่มีที่ไปเหรอกลับมาอีกแล้ว ไม่เอามามีบล็อกไว้ ไม่ให้ไปดูซิจะไปไหน โดดลงได้ปะ เอาโมบี้ลงได้ปะลูก ลงได้ปะขึ้นได้ลงไม่ได้ขึ้นได้ลงไม่ได้ตาแป๋วแหวว หัวนิดนึงตัวเบ้อเร่อ โนกั้นไว้ไม่ให้ไป ดูดิไปไหนอ่ะ ปัดของหล่น ชอบปัดของหล่นอยู่จะปัดทำไม โมบี้ ใช่ที่ของตัวเองไหมเนี่ย ฮะ โมมี่ โมมี่ อีกแล้ว อีกแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะจะโดน สา เดี๋ยว